ราคาทองคำปรับตัวพุ่งขึ้นแรงอีกครั้งนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ต่อเนื่องจนถึงวันนี้ด้วย ราคาทองคำในบ้านเราเองก็ปรับตัวบวกเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่ตลาดเริ่มคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐอเมริกา เมื่อมีการรายงานตัวเลขภาคแรงงานออกมาค่อนข้างดี ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ ก่อนหน้านี้ราคาทองก็ลงมาค่อนข้างจะเยอะความกังวลเต็มไปหมดเลย แต่ว่าตอนนี้มีข่าวดีแล้ว ทองจะบวกไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหน บวกกับค่าเงินบาทบ้านเราก็แข็งค่าขึ้นด้วย มันก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยที่ทั้งกดดันทั้งบวก คนที่มีทองอยู่แล้ว ขายไปก่อนดีไหม ถือต่อไปได้ หรือคนที่ยังไม่มีจะซื้อตรงไหนดี วันนี้มีคำแนะนำที่น่าสนใจนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญทองคำ คุณณัฐพงษ์หิรัญยศิริจาก เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขมาฝาก ลองไปฟังรายละเอียดกันดูค่ะ
ในภาพรวมนะครับเราจะเห็นว่าราคาทองคำตอนนี้ถ้าเป็น Gold Spot เนี่ยดีดขึ้นมายืนอยู่เหนือ สองพันสี่ร้อย เหรียญนะฮะหลังจากที่เขาเรียกว่าตัวเลขเศรษฐกิจทางอเมริกาเนี่ยเริ่มดีขึ้นถึงแม้ว่าวันจันทร์เนี่ยจะมีแรงเขาเรียกว่าแรงเทขายเขาเรียกว่ากึ่งๆเหมือน Black Monday ในช่วงตลาดเอเชียแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าในช่วง สองสาม วันนี้ราคาทองเนี่ยก็เริ่ม recovery กลับขึ้นมาได้เร็วนะครับมายืนอยู่เหนือประมาณ สองพันสี่ร้อย เหรียญแต่เผอิญตัวค่าเงินบาทของเราเนี่ยก็กลับมาแข็งค่าด้วยเหมือนกันนะครับค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าอยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบห้าจุดสองสี่ นะครับก็เลยทำให้ทองไทยตอนนี้เริ่มที่จะมาปิ่มๆแถวประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น ต้นๆนะครับแล้วก็ช่วงต้นอาทิตย์เนี่ยมีหลุด สี่หมื่น ลงไปแป๊บหนึ่งด้วยฉะนั้นเราจะยังเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยถ้าคิดเป็น Gold Spot นะครับราคาก็ยังดูแล้วเป็นลักษณะ Sideway up อยู่โดยมีแนวต้านด้านบนอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญแนวรับด้านล่างอยู่ประมาณ สองพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับเรายังดูว่าระยะยาวเนี่ยยังเป็นขาขึ้นเพียงแต่ว่าอาจจะมีความผันผวนระยะสั้นเพราะว่าคนก็ยังคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยจะอาจจะเริ่มลดดอกเบี้ยในเดือนหน้าก่อนที่จะเลือกตั้งในช่วงเดือนสิบเอ็ดนะครับส่วนถ้าเป็นทองไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาทองไทยเนี่ยกลับร่วงลงมาเนื่องจากค่าเงินบาทที่กลับมาแข็งค่าอย่างรวดเร็วซึ่งเราคิดว่าตัวค่าเงินบาทตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดบาทยังดูแล้วแข็งค่าลงไปอีกเนี่ยก็อาจจะทำให้ทองเนี่ยมีโอกาสหลุด สี่หมื่น ได้นะครับดังนั้นถ้าใครจะซื้อเนี่ยอาจจะรอจังหวะราคาช่วงหลุด สี่หมื่น หรืออาจจะหลุดลงมาสัก สามหมื่นเก้าพัน กลางๆเนี่ยก็อาจจะทยอยซื้อเก็บได้เออเราก็ยังแนะนำให้ทยอยขายออกมาบางส่วนนะครับแล้วก็อาจจะทำกำไรในระยะสั้นเมื่อราคาทองดีขึ้นโดยถ้าเป็นทองไทยเนี่ยสัก สี่หมื่นหนึ่งพัน เนี่ยเราก็ทยอยขายทำกำไรระยะสั้นไปก่อนได้ครับ